สวัสดีค่ะเต้ยค่ะ คำแรกที่นึกได้คือเมื่อกี้คือเด๋อด่าค่ะ ไม่ค่อยมีค่ะ เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นเหม่งค่ะ คว้าโทรศัพท์อะ สามสิ่งในชีวิตเหรอคะ โทรศัพท์ค่ะ ลิปมันค่ะ ลิปมันที่มีสี สติค่ะ คำพูดที่ติดปากในช่วงนี้ ฮะ นิเซโกะรูมค่ะ กำลังจะไปเที่ยวนิเซโกะ <laughs> อุ๊ย มันชื่อว่า Under the Queen's Umbrella ค่ะ ขายของค่ะ น่าจะขายแบบเสื้อผ้า น่าจะไปซื้อบ้านเก่าๆมารีโนเวทขายค่ะ นั่งสมาธิไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่รู้ เพราะรู้สึกว่าเออถ้ามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ขอนิ่งๆละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ glam red ค่ะ bling bling เอ่อผู้หญิงที่มีความมั่นใจค่ะ